อ่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สังขบุรีแล้ว นี่ตอนนี้เรากำลังแว้นกันอยู่ นี่
นี่เรานั่งรถอะไรคะ
พี่ใจดี อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรซาเล้งเหรอ
ซาเล้งสามล้อ
ซาเล้งสามล้อ
โยมฟังค่ะ
โจกำขามพี่ นี่ให้ดูบรรยากาศ ตอนนี้เราอยู่วัดวิเวการาม หรือเรียกว่าวัดหลวงพ่ออุตตมะ แต่เรากำลังจะกลับที่พักเราแล้ว
แม่ถ่ายตอนลงแล้วควันสวย
มุ่งหน้าสู่ แพ
ตลาด
ดอกบัว
อยู่ที่ทางสะพานนู้นหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ บรรยา บรรยากาศสังขะเป็นยังไงบรรยากาศสังขะ
ๆร่มรื่นมากอยากจะบอก
จะบอกว่านั่งตลอดทางฝนตกตลอดทางเลย ใช่ไหมพี่อีฟ
ต้อง
มองกล้องเด็ก
ตอนนี้มันก็เข้าหน้าฝนแล้วไง
เรา
ฝนก็เริ่มเริ่มตกมากๆแล้ว
คือ
ไม่เขานะ
นี่เราเบี่ยงเบี่ยงเบนความสนใจพี่เขา
<laughs>
<laughs> ขี่รถตกริม
น่าเที่ยวนะมีที่เที่ยวเยอะ
ลงหายในใจ
สาขาเนี่ย
เราจะต้อง เที่ยวให้หมด
แถวนี้มีน้ำตกมีอะไรไหมคะพี่
น้ำตกเกินกาเวีย
น้ำตกก็น้ำตกกระเวีย
น้ำตกอะไรนะ
ตะเคียนทอง
ตะเคียนทอง เพราะว่าสวยแต่เรายังไม่เคยเห็น่เลย
ใช
เคยเห็นแต่น้ำตกไซโยกแล้วก็น้ำตกเอราวัณ
น้ำตกกึงกะเวียก็อยู่ใกล้ๆทางนั่นแหละ
เกิงกาเวียที่เราผ่านมา
ใช่
นี่อู้กำลังจะลงเขาแล้วว้า
ฟันไก่ย่างฟันไก่ย่าง
ว
อันนี้ไม่ใช่แบบหมอก <laughs> อะไรนะ ฟันไก่ย่าง
เผาเผาขยะ
มีคนหายไปหนึ่งคน
<laughs>
นี่ พี่นก พี่นก พี่นก
อ๋อเป้าในหัวมาเก้า
<laughs> อยู่นี่ เราแยกคันกันเพราะว่ารถคันนี้ไปไม่หมดเต็มมากอ่ะ ยังเต็มมาก
คือรถรถพี่เขาใหญ่ค่ะแต่ว่า
รถคันนี้ก็ใหญ่แต่ไม่พอสำหรับคนอ้วนค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไว้แจ้งใหม่ตอนนี้ไปก่อนบ๊ายบาย
โอ๊ย แค่แบบแค่คนโต